ค่ะเนี่ย
ปะตอย
มันหยัง
อาตาจะละเสียจังใดดี
บ่เป็นหยัง
มันเหลือไปจากคนแล้วพ่อ
บ่เป็นหยังล่ะเย่อยู่บ่เป็นหยัง
มาลูก อ้า
ปัด
ว
ปัดใจเย็นๆปัด ปัดใจเย็นๆปัด
ไอ้เฮ้ยออกไป
เว้ย
ออกไป ไอ้ลูก
เอา
ลูก
มันหยังคือเป็นจังซั่นบัดนี้เนี่ย
ลูกไปบ้าน
เอา
ไปบ้าน
ผู้ฟังเอ๋ยถูกอีหยังบ่ทอเท่าถูกผัวจากตายหนี้ ถูกที่สองลูกมาตายจากไปเสียซ้ำ ใจเคยขาวกับมาเปลี่ยนยศน้ำตานั่นคักแน่ ปัตตาจะละเอ้ยบาดขึ้นเมื่อหาพ่อแม่บาดเมืองพังพินาศลมล่มฝนฟ้าเข้าพาพัง นั่งกระใจต่อตั้งหวังขึ้นตาวสาวัตถี ชาวบ้านมีคำจาว่าอย่าไปเด้อนางนอง พ่อแม่ของเธอนั่นได้ตายไปแต่มือก่อน ปัตตาจาร่านั่งจนขาอ่อนถอนหัวใจตาเหลือข้าง พ่อป่านกลางเข่าทางคอ เบิดกันนอหานี่ชีวิตบ่มีหยังเบิดความหวังสติลอยได้ปล่อยโตเป็นบ้า บัดนี้หันมาจ่าทางกรรมเชตวันดอกวัดใหญ่ผู้ฟังเอ๋ย นิมนต์หลวงพ่อเจ้าออกมาเว้าต่อนิทาน
จะเลื่อนพรในโยมเด้อ ยังหลายอยู่ต้นนี้ก็ได้ <coughs> อโหสีเด้อผู้รู้นักปราชญ์หรือบัณฑิตห้ามันผิดข้องเดิมบอนนี้ท่านตำนานเขา บ่อาจเอาไปตามเรื่องพุทธองค์ออกมาว่า ตามท้องเรื่องที่มีมาฉากพระพุทธเจ้าผู้มาเว้าเทศนา แต่ฉากนี้บ่กล้าสมมุติว่าหลวงตาเงา จงฟังเอานิท่านทำทรงเสียงกระจายกอง มองประกายพุ่มพื้นเชตวันวัดใหญ่ คนกะไลลังเขามาฟังบ้านโหลดพาธรรม กายโยมเอ่ย หลวงพ่อพระเดรัมได้นี่แหละดิ อาตมาก็คือหลวงตาเงา จำพรรษาอยู่วัดเชตวันนี่ก็หลายฝ่าลาปีแล้วละจนสามารถรับตาบ่เห็นอหย่างเลยก็ยังวะ <laughs> เมซี่นี่ ทำความสะอาดกวดวัดศาลาไปเนาะนอกจากน้อยก็สิได้ไปบิณฑบาตแล้วฮะอาซี่เอ้ย
อ้าวแม่ยังหลวงตา
เจ้ากวดศาลาไป
เอา <laughs> สลาก็กวดแล้วเบิดสุอันสุยางนั่นละ
จัง จังสี่ล่ะเนี่ยหน่อยบ่มี เจ้าลำบากแน่จักหน่อย <coughs> กันว่าเนี่ยหน่อยมาบวชกับบ่ท่านโดนกะสิ
แม่นหยังล่ะหลวงตาตื่นขึ้นมาจะมาเว้าควบนั่นควบนี่แท้
ธรรมดาละ น้ำห้อนน้ำซ่าละต้มไปน้ำห้อน
โอ้ย ต้มเลียดร้อยแล้วตัวละหลวงตา
คือบ่เอามาให้อาตมานะ
น้อยจังสัน
อยู่วัดเฮาน่ะจะเหม็นมันอึดมันอยากเนาะโยมกับว่าใครเขาวัดกาแฟกับบ่มีกินแตะดำห้อนอยู่นี่แหละ
โอ้ย จะอยากหลายเถาะจะอยากสันหลายเถาะ
เอาธรรมดาแหละเนาะ
มีหยังกับสันอันนั้นตัวน้อยว่ามีเงินซื้อพ่อแม่ออกก็บ่มาท่านเนาะ
แต่ยังว่า สันตะนำห้อนนี่ละเมื่อใดก็ได้
จมดูหลายเด้อ
จักน้อยก็สิได้แห่เข่าพันก่อนอาตมาก็สิได้เทศสังกาดให้ได้บ่ เคยฟังบ่เทศสังกาดนะ อัลวานกกดอัลวานกกดนกกดนี่ตัวนี้ละเป็นนกกดมอย นวานกกดนกกดตัวนี้กะละพาเป็นนกกดโปด
หลวงตากันจักว่าเบาไปทั่วทีบตัวแดน
เอาว่าให้ฟังชื่อๆดอกเป็นตัวอย่าง
เมื่อนี้ที่มีผู้มาจังหันว่าละมื้อนี้
เมื่อนั้นนางปตาจารา เป็นบ้าบ่ใส่เสื้อใส่ผ้าแลนผ่านมายังวัดเชตุวันซึ่งมีองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจำวัดอยู่ ท่ามกลางคนที่ห้องด่าห้องห้ามว่าอย่าให้แลนไปทางนั้น
พี่บ้า
เพราะพุทธองค์กำลังให้โอวาทสั่งสอนแก่พุทธศาสนิกชน
บ้าเด้ บ้า บ้า
ผู้มาฟังธรรมอยู่
ลูก เอาลูกจะมา
พี่น้องลองสมมุติเด้อครับว่าปตาจาราบ่ใส่หยัง
ลูก หุ่งบ้า หุ่งบ้า เฮ้ย เฮ้ย
แม่นหยังล่ะซี่
ใช่ละ ใช่ละ
แม่นคนหรือแม่นหยังเนาะ
ใช่ละหุ่งพี่บ้าหุ่งพี่บ้าเฮ้ยเฮ้ย หุ่งพี่บ้า
เอามันคนจังไหนแหลมเข้ามาวัดหลวงตาเสียผ้ากับว่าใส่
แต่ยังว่า
เอา
อนุกี ลู
เมซี่เมซี่เอ้ยไปส่องดู
ก ลูก
เอา
เจริญพรเจริญพรโยมเอ้ย
อีหลา เอาผ้าไปนุ่งให้น้องแม่ไปอยากไอ้เร็ว เอาผ้านุ่งให้น้องนะ
นี่แม่ บ้าวะ บ้า พี่บ้าพี่บ้า
เอามาวางสันเอาไว้
ห่วย บ้าจังไหนเนาะ
เอาผ้าห่อลูก
พี่บ้า
โอ้ยอยากอายเพื่อนเนี่ยอยากอายเพื่อนเนี่ย นั่งลงนั่งลงลูกละ
วาย เมซี่เอาผ้าขาวเจ้าปกให้เรานี่ โอ้ยเนาะ มันสิบ่ออกซีซีซะบ่
โอ้ย อีหลา
พี่บ้า
อย่าสวามันบาปมันบาปฟังแย่ฟังแย่
ว่าจังไหนล่ะโยมเราเป็นอย่างน้อ
หลวงพ่อ ซอยน้องสาวผู้ขาเนี่ยเราเป็นบ้า
ว่า
ลูก
สิให้ซอยจังไหนเนาะ
เราเสียลูกเสียผัวเหมือนกันเลยเป็นบ้าไหมเจ้าค่ะ
ลู ก
ปัด
เอ้ยโยมเอ้ย ตั้งใจให้มันดีเลยโยมเอ้ยหันหน้ามาทางอาตมาพี่
ได้ยินบ่ได้ยินบ่หันหน้าไปทางพุ่น
ตั้งสติดีๆ
ปัตตาจลา ปัตตาจลา
ได้ยินบ่ได้ยินบ่
ปัตตาจลา เฮาคือองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า เจ้าจงตั้งสติให้เที่ยงมั่นฟังอาตมาสอน คนเกิดมาในโลกาถูกทุกคนสังวรไว้ แม่นเจ้าห้องเจ้าไห้จนน้ำตาเป็นสายเลือด กะบ่หลุดหลอดพ้นกำเกี้ยวกอดสนอง เกิดแก่เจ็บตาย มันเป็นสิ่งถูกต้องเอิ่นว่าสัจธรรม คนเกิดมาใส่กรรมดังกันเสมอดาม จงทำใจให้นักแน่นยึดเอาถ้ำองค์พระบาท ศาสดาพุทธเจ้ามาเน่าตุ่มห่มมโน พุทหายใจเข่า โทหายใจออกแล้วค่อยๆปง แล้วค่อยๆปง กัมมุนาวัตติโลโกสัตว์โลกทั้งหลายย่อมเป็นไปตามกรรมนางปตาจลา
เป็นจังไดล่ะโยมเอ้ยช่องไข่แน่บ่ เลี้ยงเก่าเลี้ยงหลังก็จะไปคิดถึงมัน ลืมมันไปสา
พระคุณเจ้าเจ้าค่ะ ปัตตาจลา ตั้งสติได้แล้วเจ้าค่ะ
ดีแล้วล่ะโยมเอ้ย เลี้ยงที่ผ่านมาแล้วก็ให้มันผ่านไป เฮ็ดใจให้สบาย ลืมมันสาเลี้ยงที่บ่ดีนั่นน่ะต่อไปก็สิมีตั้งแต่ โศกตลาบมีแต่ความดีก็สิได้สบายใจสละ
ผู้ขาปัตตาจลา ลำลึกนึกถึงความเก่าความหลังได้หมดแล้วเจ้าค่ะ จากนี้ไป สิขอบวชเป็นภิกษุณีตลอดชีวิตเจ้าค่ะพระคุณเจ้า
ดีแล้วโยมเอ้ย
หลวงตาเจ้าค่ะ
ว่าจังไดล่ะ
ผู้ขากะสิขอบวชน้ำแน่
โอ้สิบวชน้ำกัน
เมียนสิเบิ่งน้องอยู่นี่ละ
พอดีละก็สิได้เป็นโมกันบัดนี้ก็สิมี สามองค์ซี่กับอาตมาสันตัวก็สิได้ซอยแม่ซี่ แม่ซี่ อาลวดขอผ่าขาวเจ้า ปลดออกปลดออก บัดนี้ไปหาผ้า ขาวผ้าหยังมาห่มให้ อาโยมทั้งสองเด้อ อาตมาก็สิไปสงน้ำก้อนมันสิสวยบิณฑบาตจักหน่อย โอ้ใครอยู่แลนมาตาเด็ก เออ
ครับพี่น้องครับเรื่องนางปัตตาจลาจบบริบูรณ์เสียงตบมือให้นักแสดงทุกๆท่านครับพี่น้อง
ไปหาหมองพักหมองเศร้าไป
ขอบคุณหลายๆครับทีมงานหนึ่งนครวัฒนศิลป์เมื่อนี้นะครับนำความสนุกมาฝากพี่ฝากน้องนะครับจบบริบูรณ์แล้วโอ้อ่อนซ่อนอีพออีแม่บ้านเฮาฟังลองฟังล่ำ นะครับเมื่อนี้ทีมงานหนึ่งนครวัฒนศิลป์ครับรวมกับบริษัท NK Music ขอบคุณหลายๆขอบคุณพี่น้องแรงเชียร์แรงใจนะครับช่วงต่อไปก็สิเตยเงี้ยวๆให้อีพออีแม่ได้ฟอน นะครับทรงถ่ายอย่าลืมมีการมีงานนะครับทีมงานหนึ่งนครวัฒนศิลป์เฮานะครับหรือว่าเมื่อนี้ไปพบพ่อกันอยู่อำเภอสาไข่จังหวัดหนองคายนะครับหันบ่ขั้นน้ำใจมือนี้ไปพ่อกันอยู่หุ่นเมืองซูโนแซวนะครับช่วงนี้นะครับมอบหน้าที่ให้กับชนะพลมนสวรรค์ลำลองลำลาอีพออีแม่ไปตามหีดตามข้องนะครับม้วนๆครับ
กามามุนาวัตติโลโก องค์พุทโธบันไกสีกรรมเวรมีบบนพาเน วัตตะวนสงสารกรรมไปมันเพิ่นแต่งไว้บ่หนีพ้นนั่นแน่นอน อีกอันหนึ่ง สนีหาความมักหอน บ่ปาดพรในหัวจิตตัณหาทโย อกุศโลโตเป็นพิน เข้าพาใจให้ไหวโบนี หลงลืมคุณผู้เพี้ยนเลี้ยงนี่ตามชายบ่เอื้ออาว ลาขี้ขาวเข้ากอมกิ่ง มันสิ่งเนื้อเป็นเหยื่อลอย ผลสุดท้ายต้องด่างพลอย สูญเสียสิ่งเจ้าของห่วงทุกใหญ่หลวงกระน้ำผ่านทานผู้ฟังคงเห็นแล้ว ลานาตานังไตแก้วสามประการที่ควรพึง ลดละปะทำจังทราบซึ้ง จนถึงเนื้อแก่นมโน สังฆโสเพิ่นอยากใด มันได้ทองเมืองสวรรค์สู่ความฝันนิรันดร์หมายสัวสลายดินไฟ ปาตาจาลามาขอน้อมศีลธรรมไม่ล่างสวย ตากุลใหญ่ เศรษฐีรวยถึงเขาสวยกะบอบพล ยามจนแต้มเพิ่งผาธรรม พี่น้องเอ๋ยเอาละเนาะสำนี สีเอิญสั่งคำหวานฝากผลงานเช้าคณะสู่อ้อมใจพระคุณทานเอง ลานก่อลาแต่เพียงนี้มีงานบุญฝากไว้แน่ สุขสบายเด้อพ่อแม่บาดกับมือสู่บ้าน พระคุณทานจงเจริญ ทุกคนเด้อ
เสียงตบมือให้นักแสดงอีกจ้าใจพ่ออีแม่เฮาขอบคุณหลายอย่าฟ้าวเมียเด้อแม่เด้อ
จักหน่อยสิบอกเลขเด้บาทเนี่ยบ่ถือกน้ำโมเด้
ถ้าเตยน้ำกันก่อนเด้อแม่เด้ออย่าเฝ้ากลับ
มาฟอนน้ำลูกน้ำเต้าก่อนมีแบ่ง20เก่าๆกับมายืนในเปียง
เอ้าช่วงนี้เต้ยเงี้ยวๆนะครับมอบหน้าที่ให้พระเอกนางเอกนะครับบนเวทีเฮาเมื่อสกุลสกุลอำลาพระจากพี่น้องนะครับงานเลี้ยงต้องมีวันเลิกลาขอบคุณแรงเชียร์แรงใจขอบคุณแรงบีแรงวันทุกบาททุกสตางค์พี่น้องให้ลูกหลานมาอ่ะมอบหน้าที่ให้ชนะพลก่อนกันแล้วกันครับอ้าวเงี้ยวๆเลยอาจารย์ มาฟ้อนทรงทางน้ำกันพี่น้อง
อย่าเฝ้ากลับเด้อแม่เด้อมาฝ่อนส่งท่านลูกส่งท่านหลานน้ำกันก่อน
ขอบคุณม่วนซื่นทีวีช่อง 69 ครับอยู่จนว่าสอดแกงน้ำกันขอบคุณทีมงานพี่นรินทร์นะครับ